วันนี้พามาดูที่ดินแปลงสวยๆนะครับ อยู่ติดหมู่บ้านติดชุมชนนะครับ น้ำไฟพร้อม มีจำนวน 2 แปลงด้วยกันนะครับ แปลงละ 5 ไร่ 3 งาน 16 ตารางวา หน้าแปลงจะอยู่ติดกับถนนคอนกรีตบริเวณนี้เลยนะครับ ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับ วันนี้พามาดูที่ดินแปลงสวยๆนะครับ อยู่ติดหมู่บ้านติดชุมชนนะครับ น้ำไฟพร้อม มีจำนวน 2 แปลงด้วยกันนะครับ แปลงละ 5 ไร่ 3 งาน 16 ตารางวา หน้าแปลงจะอยู่ติดกับถนนคอนกรีตบริเวณนี้เลยนะครับ หน้ากว้างแปลงละ 75 เมตรเลยนะครับ น้ำไฟอินเทอร์เน็ตพร้อมเลยนะครับ ฝั่งตรงกันข้ามจะเป็น บ้านเรือนของชาวบ้านทั้งหมดเลย ของเราจะอยู่ในเขตพื้นที่ บ้านหนองไอแหนบหมู่ที่ 8 นะครับตำบลโนนประดู่อำเภอสีดานครราชสีมานะครับ เขตติดต่อกับตำบลโพนทอง อำเภอสีดา ห่างจากถนนมิตรภาพ บริเวณซุ้มประตูทางเข้าบ้านหนองพลวงนะครับ มาประมาณ 2 กิโลครึ่งแค่นั้นเองนะครับ ของเราจะเป็นที่นานะครับ เป็นที่นาอยู่ต่ำกว่าถนน เล็กน้อยนะครับ บริเวณนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 160 เมตร รังวัดสอบเขตไว้เรียบร้อยชัดเจนนะครับ มี หลักเขตสีแดงๆนะครับ ครบทั้ง 4 จุดทั้ง 2 แปลงนะครับ เนื้อที่แปลงละเท่าๆกันนะครับ 5 ไร่ 3 งาน 16 ตารางวา หน้ากว้าง ความกว้างความยาวของแต่ละแปลงนะครับ เท่ากันนะครับ รูปโฉนดก็เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ อยู่ติดกันนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ แปลงใดแปลงหนึ่งก็ได้นะครับ หรือจะเอาทั้ง2แปลงก็ได้นะครับ แปลงใหญ่ หน้ากว้างถึง 75 เมตรนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสระน้ำสาธารณะขนาดใหญ่นะครับ เป็นสระขนาดใหญ่ของหมู่บ้านนะครับ เป็นสระน้ำสำหรับเก็บน้ำทำการเกษตรให้กับชาวบ้านในช่วงฤดูแล้ง บริเวณนี้เหมาะมากๆนะครับ ที่จะมาสร้างบ้านสวนนะครับ ปลูกผักผลไม้นะครับทำสวนผลไม้ได้นะครับ ให้ชมพื้นที่บริเวณรอบๆก่อนนะครับ หลักเขตชัดเจนนะครับ รังวัดสอบเขตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโฉนดครุฑแดงนส4จ พร้อมโอนไม่ติดภาระนะครับ อันนี้จะเป็นแปลงแรกนะครับหน้าหมู่บ้านนะครับ ยาวไปจนถึงเสาแดงด้านนี้เลยนะครับแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับ ติดถนนคอนกรีตเช่นเดียวกันนะครับ เนื้อที่เท่ากันนะครับ คือ 5 ไร่ 3 งาน 16 ตารางวา ขายในราคาไร่ละ 200,000 บาทนะครับ เกือบ 6 ไร่นะครับ ต่อแปลงนะครับ สามารถแบ่งจ่ายได้ภายใน 1 ปีด้วยนะครับโฉนดพร้อมโอนไม่ติดภาระนะครับ แบ่งจ่ายได้ภายใน 1 ปีถนนหน้าแปลงที่ดินเป็นถนนคอนกรีตกว้าง 5 เมตรนะครับ รถยนต์สามารถสวนทางกันได้ ถนนคอนกรีต 2 ช่องจราจรนะครับ ฝั่งตรงกันข้ามก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะครับ ของเราจะเป็นที่บริเวณนี้นะครับ อยู่ตรงกันข้ามกับเพื่อนบ้านนะครับ เสาไฟฟ้าประปาอยู่ด้านหน้าบริเวณนี้นะครับ จะเป็นจุดสิ้นสุดของแปลงที่1นะครับ ยาวผ่านหน้ารถไปด้านนู้นเลยนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ 75 เมตรนะครับ ส่วนแปลงที่2ก็จะเริ่มจากจุดนี้นะครับ ยาวตามถนนคอนกรีตไปอีกประมาณ 75 เมตร ลักษณะแบบเดียวกันนะครับ ด้านหลังอยู่ติดกับสระน้ำเหมือนกันนะครับสระน้ำสาธารณะขนาดใหญ่ด้านนี้ตรงไปก็จะเป็นบ้านหนองพลวงนะครับตำบลโพนทองอำเภอสีดา ไปถนนมิตรภาพนะครับ เข้าออกได้หลายช่องทางนะครับ ของเราจะอยู่ในเขตพื้นที่ของหมู่ 8 นะครับ บ้านหนองไอแหนบ ชาวบ้านบริเวณนี้ก็จะประกอบอาชีพ เลี้ยงวัวนะครับทำนาทำไร่ ที่ดินของเราจะอยู่ต่ำกว่าถนนประมาณสัก 70-80 เซนติเมตรนะครับ ข้อดีของบริเวณนี้ก็คือ น้ำไม่ท่วมนะครับ เป็นที่สำหรับสร้างบ้านนะครับที่เห็นขาวๆด้านหลังโน้นนะครับจะเป็น สระน้ำสาธารณะขนาดใหญ่ เพิ่งมีการขุดลอกนะครับเพื่อเก็บน้ำนะครับ ให้กับชาวบ้านใช้ทำการเกษตรในช่วงหน้าแล้ง น้ำไฟมีพร้อมทั้งสองแปลงเลยนะครับ หลักเขตของแปลงที่2นะครับก็จะมาสิ้นสุดบริเวณนี้นะครับ ยาวตรงไปจนถึงสระน้ำสาธารณะด้านหลังเลย เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับรูปแปลงเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยงามนะครับ อยู่ห่างจากสี่แยกสีดา ถนนมิตรภาพนะครับสี่แยกสีดา เส้นที่จะไปบัวใหญ่นะครับห่างจากนี้ไป6 กิโลเมตร จากตัวอำเภอบัวใหญ่มายังแปลงที่ดินนะครับก็จะอยู่ที่ ประมาณ 20 กิโลเมตรนะครับประมาณ 20-22 กิโลเมตรนะครับจากบัวใหญ่มาจนถึงแปลงของเรา นี่นะฮะ ให้ชมพื้นที่บริเวณรอบๆนะครับ ราคาเดียวกันนะครับไร่ละ 200,000 บาทแบ่งจ่ายได้ภายใน1 ปีไม่มีดอกเบี้ย เป็นที่ดินในหมู่บ้านนะครับ บริเวณนี้จะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมา 75 กิโลเมตรนะครับ ค่อนข้างห่างจากตัวเมืองนะครับแปลงนี้ ข้อดีก็คืออยู่ใกล้กับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ห่างจาก โลตัสเมืองพลของจังหวัดขอนแก่นมาประมาณ 37 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ นี่นะจะเป็นแปลงของเรานะครับ ทั้งสองแปลงนะครับโฉนดคนละใบเนื้อที่เท่ากันนะครับเป็นญาติพี่น้องกัน สามารถซื้อแปลงใดแปลงหนึ่งก็ได้นะครับเจ้าของคนละโฉนดนะครับ อยู่ติดกันเอาทั้งสองแปลงก็ได้นะครับทั้งสองแปลงโฉนดพร้อมโอนไม่ติดภาระ สามารถกดเข้าดูพิกัดใต้คลิปของเราได้เลยนะครับใครที่สนใจแปลงนี้แบ่งจ่ายได้ภายใน1 ปีไม่มีดอกเบี้ย ปัจจุบันที่ดินแปลงนี้นะครับให้เพื่อนบ้าน ทำนานะครับ ให้ทำฟรีๆเลยนะครับทำนา เพื่อไม่ให้ที่รกร้างว่างเปล่านะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ